โอเคโอได้เลยครับบอกรอสุโขทัยเดี๋ยวงอนไปเลยต่อไปเป็นสุโขทัยแล้วครับอันดับ9นะครับผมก็พยายามอยากจะเลิกให้มันเร็วเหมือนกันนะเพราะตอนนี้ทีมงานก็เหนื่อยเหมือนกันผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมพูดมันจะเป็นชั่วโมงแล้วนะ สุโขทัยครับ ให้ดูผังแบบนี้เลย สุโขทัยเสริมมา พอดูแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่เติมเฉพาะจุดที่ขาด แล้วก็ เสริมอะไรมาแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นตัวหลักซะด้วยนะครับ เอาแบ็กซ้ายก่อนแบ็กซ้ายเขาขาดตอนแรกเขาเล็งว่าเขาจะหาแบ็กซ้าย โควต้าอาเซียนมั้งแล้วก็จะมีดูยืมตัวในไทยด้วย สุดท้ายก็มาจบกับสุปวีนะครับอันนี้ลงตัวพอดีเพราะว่าราชบุรีไม่ได้ใช้สุปวีเป็นตัวหลักอยู่แล้ว อันนี้คงไม่ต้องมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันมากมาย เข้ามา4ตัวไม่เยอะครับแต่คุณเห็นไหมพอวางเป็นผังแบบนี้กับวิธีการเล่นของเดนิสอามาโตมันเห็นชัดเลยนะครับ ว่าเขาปรับ คนสนับสนุนบอลให้ออสมันโซเท่านั้นเองครับเพราะที่ผ่านมามันขาดจุดนี้แล้วพอมาวางเป็นระบบการเล่นมันชัดจริงๆอันนี้ผมชื่นชมทีมงานทั้งเดนิสอามาโตแล้วก็บอร์ดบริหารของสุโขทัยนะ เสริมแบบนี้ส่วนคุณภาพไม่รู้ครับเป็นยังไงแต่จุดที่มันขาดคือจุดนี้และคนที่มา1ใน3คน จอห์นบาโจ้ใช่เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับฉีกซอง ไม่ต้องชงด้วย กินดิบๆนี่แหละ กินดิบๆเลยถ้าเป็นบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปก็กินดิบๆก็ไม่มีพิษมีภัย จอห์นบาโจ้นะครับตอบโจทย์ เล่นกับออสมันโซดีแน่ๆ ตัวรุกเลอสันเทียมราชก็เป็นของคุ้นมือเคยอยู่สุโขทัยกันมานะครับแต่ว่าฟอร์ม drop ไปเยอะนะผมบอกได้เลย ถ้า ไม่ปรับนะครับไม่ปรับตัว ผมว่าคุณจะไม่เห็นเลอสันเทียมราชตอนอยู่หนองบัวในยุคของทางโค้ชวังนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาได้แล้วกันเพราะตอนนั้นฟอร์มดีมากแต่มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมตอนเล่นกับทางหนองบัวถึง drop ไปนะครับ แล้วก็คนทางขวาเคนชิโร่แดเนียลส์ยิงเล่นเป็นกองหน้าได้นะตอนฟิลิปปินส์เขาเจอทีมไทยเขาก็ลงเล่นนะครับแต่ว่าโอกาสได้บอลไม่ค่อยมีเพราะว่าระบบก็สู้ทีมไทยไม่ได้แล้วก็ความเข้าใจในเกมก็สู้ทีมไทยไม่ได้เพราะฟิลิปปินส์รวมตัวกันน้อยนะครับ เคนชิโร่แดเนียลส์เป็นข่าวมาตั้งแต่ ก่อนที่อาเซียนคัพจะเริ่มด้วยซ้ำไปนะครับเหมือนกับสุโขทัยเขาปิดดีลไปก่อนละ ก็เป็นนักเตะที่ผมว่าน่าจะ เอาเป็นว่า จะฝากผีฝากไข้ได้ไหมเท่าที่ผมดูถ้าเล่นบอลระบบขยันครับขยัน แต่เรื่องของคลาสฟุตบอลผมว่ายังต้องพัฒนาอีกพอสมควรเพราะอายุก็ยังไม่ได้เยอะมากส่วนตัวที่ออกก็ ไม่ได้ตอบโจทย์ก็โละแอดเมียไบโรวิชกับ มาร์คเลสเตอร์บลังโก้ไปแล้วก็เติมผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเท่านั้นเองครับโควต้าต่างชาติของสุโขทัยจะเป็นเลซิโอโซดาจอห์นบัตโจออสมันโซนะครับโควต้าเอเชียคือเรียวเฮอาราอิ ตัวญี่ปุ่นและก็มีโควต้าอาเซียนคือเคนจิโร่แดเนียลส์นะครับ